ครับหุ้นเด่นวันที่9เดือน9นะครับเราเลือกตัว TKS มาแนะนำนะเพราะว่าเราคิดว่าราคาของ TKS ตอนนี้เนี่ยยังแปะป้ายสีแดงอยู่ก็คือเซลล์อยู่นะครับ
ค่ะ
ว่า
<chuckles>
ถ้าเรา อันนี้คือเล่าในเชิงราคาก่อนนะคือ SYNEX เนี่ย Market Cap ประมาณ 20,000 กว่าล้านนะครับ TKS ถือ SYNEX อยู่ประมาณสัก 40% ตัวเลขกลมๆจะได้คิดง่ายๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
Market Cap ของ SYNEX ที่เป็นส่วนของ TKS ถือเนี่ยประมาณ 8-9 พันล้าน นะครับแต่ Market Cap ของ TKS ตอนนี้ประมาณ 5,000 ล้านนะคือ
อืม
ห่างจาก Market Cap ของ SYNEX อยู่อะประมาณ 4,000 คือ discount ลงมาอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งอันนี้คือเฉพาะมูลค่าของ SYNEX ที่ถืออยู่นะครับ ในระยะถัดไปเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยดีลที่ TKS เขาจะมีการร่วมมือกับสบายจะเข้าไปถือหุ้น 9.68% เนี่ย ดีลน่าจะจบในปีนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็สามารถคิดมูลค่าจาก NAV ของสบายกลับมาเป็นมูลค่าของ TKS ได้เหมือนกันซึ่งณปัจจุบันเรายังไม่ได้รวมตรงนี้เลยนะครับแล้วราคาหุ้นสบายตอนนี้เนี่ยบอกว่าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะอย่างล่าสุดก็10กว่าบาทแล้ว
ค่ะ
นอกเหนือจาก 2ตัวนี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจโรงพิมพ์ของ
ค่ะ
TKS อีกที่ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ขาดทุนนะครับมีกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันไม่ควรจะติดลบแต่ตอนนี้เนี่ยตลาดให้มูลค่าของโรงพิมพ์ TKS เนี่ยติดลบอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าราคา TKS เนี่ยยังถูกเกินไปมากในแง่ของ valuation ส่วนในแง่ของพื้นฐานอย่างที่บอกกลุ่มขายสินค้า IT ช่วงนี้เนี่ยจะเริ่มมีความคึกคักมากขึ้นเพราะว่า Apple เนี่ยกำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่ก็คือตัว iPhone แล้วก็อาจจะมีสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple Watch ต่างๆในช่วงกลางเดือนนี้น่าจะวันที่14ก็คือคืนวันที่15ของเรา นะครับแล้วก็น่าจะเข้าขายในไทยเนี่ยประมาณปลายเดือนตุลานะกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลา ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าก็จะทำให้ความน่าสนใจของกลุ่มขายสินค้า IT เนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าทั้งในแง่ของ valuation โดดเด่น ทั้งในแง่ของโมเมนตัมกำไรก็จะกลับมาเป็นขาขึ้นในช่วงไตรมาสที่4เป็นต้นไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราเลยคิดว่า TKS เนี่ยก็ควรจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ นะครับราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ย 17.90 บาทนะครับซึ่งถ้าเอาเป็นง่ายๆเนี่ยประมาณสัก16บาทแล้วกัน 16.30 บาทเนี่ยมาจาก SYNEX
ค่ะ
แล้วก็ประมาณบาท60เนี่ยมาจากโรงพิมพ์อันนี้คือที่เราให้ไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคืออันนี้เนี่ย 17.9 ยังไม่รวมสบายเลยนะครับถ้าเกิดว่ารวม
อืม
สบายในปีหน้าถ้าเรา lower ไปใช้ target ปีหน้าเนี่ยเป้ามันจะมากกว่านี้อันนี้คือมองในแง่ของ มูลค่าของ เงินลงทุนที่ถืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยราคา TKS ตรงนี้ยังแปะป้ายเซลล์อยู่นะฮะประมาณ 40% จากราคาที่ควรจะเป็น
ค่ะ
นะครับก็แนะนำซื้อนะครับเป็นหุ้นเด่นของเราวันนี้แล้วก็ทางเทคนิคเองเนี่ยยังยืนแนวรับ11บาทได้เนี่ย ยังสะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อแล้วก็ความแข็งแกร่งของราคานะครับตราบใดที่ยังยืนราคาปิดนะเหนือ11บาทเรามองโมเมนตัมเป็นบวกนะครับแล้วก็วันนี้เราหยิบมาแนะนำเลย TKS เป้า 17.9 นะครับฝากเอาไว้แล้วก็ cap screen กันได้นะฮะสำหรับหน้านี้